หลังจากที่ถังซานได้มาถึงป่าชิงโตนะครับ ถังซานได้เปิดใช้เขตแดนเงินคามเพื่อสำรวจหาสัตว์วิญญาณที่เหมาะสมกับค้อนห้าวเทียน เนื่องด้วยสัตว์วิญญาณที่มีอายุบำเพ็ญตบะสูง จะอยู่ในส่วนลึกของป่าซิงโต ไม่นานถังซานก็ได้พบกับเป้าหมายแรก มีอายุบำเพ็ญตบะอยู่ที่ หกหมื่น ปีบวก เมื่อพิจารณาคุณสมบัติแล้ว เหมาะกับค้อนห้าวเทียนเป็นอย่างมาก ถังซานไม่รอช้าเคลื่อนที่ไปที่เป้าหมายในระยะใกล้ๆ ราว ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย เมตร ในเวลาต่อมาอยู่ๆแสงรอบตัวของถังซานก็ได้มืดลงนะครับ จากความสามารถที่มันทำให้แสงมืดลงได้นะครับ แสดงว่าสัตว์วิญญาณตัวนี้ไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน แต่เป็นสัตว์วิญญาณที่มีเขตแดน ในความเป็นจริงนั้นสัตว์วิญญาณที่มีเขตแดนจะมีอายุ หนึ่งแสน ปีขึ้นไป แต่สัตว์วิญญาณตัวนี้ยังไม่ถึง หนึ่งแสน ปี แต่กลับมีเขตแดน สิ่งนี้แสดงให้เห็นว่าสัตว์วิญญาณตัวนี้ไม่ธรรมดา แน่นอนว่าความสามารถของวงแหวนต้องไม่ด้อยอย่างแน่นอน ด้วยความแข็งแกร่งของถังซานในตอนนี้ คิดว่าจัดการกับสัตว์วิญญาณตัวนี้คงไม่มีปัญหา ต่อมาถังซานได้ยกตีศูนย์เทพสมุทรเปล่งแสงสีทองออกมาทำให้ความมืดก่อนหน้านี้ค่อยๆจางหายไป ต่อมาได้มีเสียงคำรามเกิดขึ้น และปรากฏสัตว์วิญญาณอันน่าเกรงขามที่มีขนาดใหญ่มหึมา มันคือเทพพยัคฆ์มารอนธการ ดวงตาเป็นสีแดง ลำตัวยาว แปด เมตร คาดว่ามีน้ำหนักมากกว่า หนึ่ง ตันขึ้นไป มีสัญลักษณ์คำว่าราชาอยู่ตรงหน้าผาก ย้อนกลับไปเมื่อนานมาแล้ว อาจารย์ใหญ่เคยเล่าให้ฟังว่าสัตว์วิญญาณตัวนี้นั้นหายากยิ่งกว่าปีศาจหน้าคน ต่อมาสัตว์วิญญาณตัวนี้ได้มองมาที่ตีศูนย์เทพสมุทรของถังซาน แต่ก็ไม่ได้หลีกหนีหรือว่าหวาดกลัวแต่อย่างไร ต่อมากระดูกวิญญาณไหล่ซ้ายและไหล่ขวาของถังซานได้ร้อนขึ้นมาอย่างรวดเร็วนะครับ เนื่องจากเอ้อหมิงและต้าหมิงจำออร่าของสัตว์วิญญาณตัวนี้ได้ ถังซานรู้ได้ทันทีว่าสัตว์วิญญาณตัวนี้น่าจะเป็นศัตรูกับเอ้อหมิงและต้าหมิงอย่างแน่นอน ต่อมาถังซานได้ยิ้มเล็กน้อย และได้เปิดใช้วงแหวน หลังจากที่ได้เห็นวงแหวนของถังซาน สัตว์วิญญาณ หกหมื่น ปีตัวนี้ก็ไม่ได้ประมาทแต่อย่างใด ในเวลาต่อมาเทพพยัคฆ์มารอนธการได้ก้าวเข้ามาอยู่ในระยะ สามสิบ เมตรต่อหน้าถังซาน ไม่ได้กลัวถังซานเลยสักนิด และกำลังมองหาจุดอ่อนของถังซานด้วยซ้ำ แต่เป็นถังซานต่างหากที่รู้สึกว่าสัตว์วิญญาณตัวนี้น่ากลัวยิ่งกว่าราชทินานามพรหมยุทธ์ซะอีก ต่อมาถังซานได้ปล่อยวิญญาณยุทธจักรพรรดิเงินถามโจมตี เทพยักษ์มารอนธการได้เปิดใช้ทักษะลมแล้วหายตัวไปอย่างรวดเร็ว ถังซานมีความรู้สึกตกใจอย่างเล็กน้อย ต่อมาได้เข้าโจมตีถังซานจากด้านหลัง ใช้กรงเล็บตะปบมาที่หัวของถังซาน หมายจะตัดหัวให้ได้ แต่ถังซานก็ได้ใช้ทักษะเคลื่อนที่ดั่งเงาพายหลบออกมาได้ทันทีนะครับ ถังซานก็ได้เปิดใช้งานทักษะโซ่ตรวนใยแมงมุมสวนกลับไป ทำให้มันกระโดดหลบอย่างรวดเร็วนะครับ แต่มันก็ไม่สามารถหลบโซ่ตรวนใยแมงมุมของถังซานได้ และโซ่ตรวนใยแมงมุมของถังซานก็ได้เข้าไปรัดตัวมัน แต่ก็ไม่สามารถจับมันไว้ได้นาน และมันก็ทำลายออกมาอย่างง่ายดาย และมันก็ไม่ได้ปล่อยให้โอกาสหลุดมือไป ใช้อุ้งเท้าตบลงที่พื้นมีแสงสายฟ้าวิ่งเข้าหาถังซานอย่างรวดเร็ว ต่อมาถังซานได้ใช้ตีศูนย์เทพสมุทรปักลงที่พื้น คิดว่าจะป้องกันการโจมตีนี้ได้โดยไม่ยาก แต่ก็ไม่เป็นไปอย่างที่คิด พลังนั้นมาอยู่รอบตัวของถังซานและระเบิดออก ต่อมาถังซานได้ลอยขึ้นไปบนท้องฟ้านะครับ และได้ใช้ทักษะกระดูกวิญญาณขาซ้ายขวานปีศาจเพชฌฆาตเตะออกไป และถังซานก็ได้รับรู้ว่าสิ่งที่ตนเองโจมตีออกไปเมื่อกี้ไม่ได้เข้าไปโดนกับศัตรูต่อมาเทพยักษ์มารอนธการได้มาปรากฏตัวข้างหลังของถังซานและใช้หางขนาดมหึมาที่มีลักษณะราวกับตะขอยักษ์โจมตีมาที่หัวของถังซานมันนั้นสามารถวิ่งได้ทั้งพื้นดินและบนท้องฟ้าต่อมาถังซานได้ใช้ทักษะที่สองของวงแหวนที่แปดอย่างเงียบๆทันใดนั้นมันก็ไม่สามารถขยับตัวได้นะครับทำให้ถังซานรู้ตำแหน่งมันอีกครั้งนะครับและถังซานก็ได้ใช้ตีศูนย์เทพสมุทรฟาดไปยังเทพยักษ์มารอนธการนะครับถังซานคิดว่าการโจมตีในครั้งนี้จะทำให้มันได้รับความเสียหายต่อมาถังซานได้รู้สึกเหน็บหนาวไปถึงกระดูกนะครับจากออร่าความชั่วร้ายของเทพยักษ์มารอนธการถ้าไม่ใช่เพราะตีศูนย์เทพสมุทรสลายออร่าไปแล้วส่วนหนึ่งถังซานอาจจะได้รับความเสียหายอย่างมากต่อมาตีศูนย์เทพสมุทรของถังซานได้เข้าปะทะกับมันและได้เกิดสิ่งที่คาดไม่ถึงขึ้นเทพยักษ์มารอนธการนั้นไม่ได้ถูกฟาดออกไปแต่กลับเป็นตีศูนย์เทพสมุทรที่ได้กระเด็นลอยออกมาและถังซานได้ถูกกระแทกตกจากท้องฟ้าและไม่เข้าใจว่าทำไมเทพยักษ์มารอนธการตัวนี้ถึงสามารถปิดกั้นการโจมตีของแสงเทพสมุทรได้แต่มันก็ไม่ได้เปิดโอกาสให้กับถังซานพักได้ใช้หางโจมตีมายังถังซานโดยทันทีต่อมาถังซานได้ใช้ทักษะกระดูกวิญญาณขาซ้ายขวานปีศาจวานเพชฌฆาตเตะออกไปอย่างรวดเร็วและมันได้ใช้ทักษะป้องกันที่แข็งแกร่งที่สุดของมันที่มีชื่อว่าการป้องกันเทพยักษ์ปีศาจแต่ก็ไม่สามารถป้องกันการโจมตีของถังซานได้ต่อมามันได้ใช้หางของตัวเองเปลี่ยนเป็นลูกศรจำนวนมากโจมตีเข้าหาถังซานนะครับถังซานไม่รอช้าเปิดใช้ความสามารถของตีศูนย์เทพสมุทรกระบวนท่าที่หนึ่งทันทีคลื่นลมไร้สิ้นสุดทำให้ลูกศรที่โจมตีเข้ามาหายไปทันทีนะครับเทพยักษ์มารอนธการก็ได้ตระหนักทันทีว่ามนุษย์คนนี้เก่งเกินความสามารถของมันต่อมาถังซานได้เปิดใช้งานทักษะกระบวนท่าที่สองของตีศูนย์เทพสมุทรทันทีนี่คือทักษะที่มีชื่อว่ารอยชายพันปีพร้อมเปิดใช้งานเขตแดนเทพสังหารแต่มันก็ไม่ได้อยู่นิ่งปล่อยให้ถังซานโจมตีมันได้ใช้ทักษะสายฟ้าโจมตีออกมาและพลังโจมตีทั้งสองก็ได้เข้าปะทะกันได้มีเสียงกึกก้องไปทั้งป่าสิงโตต่อมามันได้ตกลงยังพื้นดินและได้มีเลือดไหลออกจากปากขนาดราชธินานามพรหมยุทธ์ยังไม่สามารถต้านทานได้แล้วมันจะสามารถต้านทานได้อย่างไรมันได้รับความเสียหายอย่างหนักนะครับทำให้ร่างกายมันช้าลงมากถังซานไม่ได้หยุดการโจมตีไว้แค่นี้ได้รวบรวมกระดูกวิญญาณแขนขวาของต้าหมิงนะครับเตรียมใช้ทักษะกรงเล็บเชื่องช้าฟ้ามรกตแต่มันก็ไม่ได้หวาดกลัวแต่อย่างใดมันได้กระโดดเข้ามาอยู่ต่อหน้าของถังซานถังซานนึกในใจว่าเจ้าช่างเป็นสัตว์วิญญาณที่ยอดเยี่ยมจริงๆถังซานไม่ได้จบการโจมตีไว้แค่นี้นะครับได้ใช้ทักษะกระดูกวิญญาณแขนซ้ายเอ้อหมิงปืนใหญ่ไททานทลายนภาต่อมาการรวบรวมพลังของทักษะเชื่องช้าฟ้ามรกตก็ได้ครบกำหนดแล้วนะครับหลังจากที่โจมตีออกไปกระดูกวิญญาณแขนขวาก็ได้กระตุกอย่างรุนแรงเหมือนต้าหมิงอยากจะบอกอะไรกับถังซานสักอย่าง มันก็ไม่ได้หยุดให้ถังซานโจมตีอยู่ฝ่ายเดียวนะครับ อยู่ๆหางของมันก็เปลี่ยนไปใช้หางโจมตีเข้ามาเผชิญเข้ากับทักษะกรงเล็บเชื่องช้าฟ้ามรกตและกรงเล็บเชื่องช้าฟ้ามรกตก็ได้สลายหายไปนะครับ แต่แล้วถังซานก็ได้ตระหนักว่าหางของมันคืออาวุธที่แข็งแกร่งที่สุด และเขาก็ไม่ควรใช้ทักษะของเอ้อหมิงและต้าหมิงในการโจมตีนะครับ เพราะว่ามันคุ้นเคยในการโจมตีของเอ้อหมิงและต้าหมิงอย่างแน่นอน ต่อมาถังซานได้ใช้ทักษะเนตรสีม่วงในการโจมตี แล้วมันก็ได้ใช้พลังออร่าสีดำในการโจมตีถังซานเหมือนกันนะครับ พลังของทั้งสองได้เข้าปะทะกัน และเกิดเป็นพลังอะไรสักอย่างคล้ายกับหลุมดำนะครับ และทั้งสองก็ได้ถูกดูดเข้าไปในพลังนั้น หลังจากที่ถังซานถูกดูดเข้ามาก็พยายามใช้ทักษะต่างๆ แต่ก็ไม่สามารถใช้ได้ และสังเกตเห็นว่าตาสัญลักษณ์ตีศูนย์เทพสมุทรที่หน้าผากก็ได้หายไป และได้อุทานออกมาว่านี่มันคือทักษะอะไรกัน และตรงหน้าถังซานได้ปรากฏอะไรสักอย่างค่อยๆเดินเข้ามา มันคือเทพพยัคฆ์มารอนธการ ถังซานได้สังเกตเห็นว่าขนาดตัวของมันได้หดและเล็กลงมาก คล้ายๆกับลูกเสือตัวเล็กๆ แต่ถังซานก็ได้มองสำรวจมาที่ตัวเอง แล้วก็ได้ตกใจเพราะว่าตัวเองนั้นก็ได้หดลงมาอยู่ในวัยเด็กเหมือนกัน และถังซานก็ได้ตกใจเข้าไปอีกว่าพลังวิญญาณทุกสิ่งทุกอย่างของเขาได้ลด ถังซานได้แต่ตั้งคำถามว่าเขาจะกลับไปเป็นเหมือนเดิมได้หรือไม่ ต่อมาได้มีเสียงพูดขึ้นว่าถ้าอยากจะออกไปจากโลกแห่งนี้มีแต่ความตายของอีกฝ่ายเท่านั้น จะทำให้ออกไปจากที่นี่ได้ มันพาถังซานมายังโลกแห่งนี้ มันคิดว่าการหดตัวและทำให้วิญญาจารย์นั้นเล็กลง กลับไปสู่วัยเด็กจะอ่อนแอกว่าสัตว์วิญญาณ มันคิดว่ายังไงก็สามารถจัดการกับถังซานได้อย่างแน่นอน แต่ถังซานนั้นไม่ใช่วิญญาจารย์ธรรมดาทั่วไป ถึงเขาจะไม่สามารถใช้ทักษะวิญญาณยุทธได้ แต่เขาก็ได้ทักษะการต่อสู้จากชาติที่แล้วอย่างมากมาย ต่อมาเทพยักษ์มารอนธการนะครับ ได้กระโดดเข้าหาถังซานอย่างรวดเร็ว แต่ทำยังไงก็ไม่สามารถโจมตีถังซานได้ ราวกับว่าถังซานนั้นได้เล่นกับลูกสุนัขตัวเล็กๆอยู่ และมันได้เข้าโจมตีถังซานอีกครั้ง ถังซานได้หยิบอะไรสักอย่างออกมาจากกระเป๋า เป็นกล่องสีดำที่อยู่ในกระเป๋าแสนปรารถนานะครับ และได้มีพลังบางอย่างโจมตีไปยังเทพยักษ์มารอนธการ ในที่สุดการต่อสู้ก็ได้ดำเนินมาถึงช่วงสุดท้ายนะครับ ต่อมาถังซานได้พูดว่าถึงข้าจะเป็นเด็ก แต่ด้วยพลังของหน้าไม้จูเกอนี้ก็สามารถฆ่าเจ้าได้อย่างแน่นอน ก่อนที่ถังซานจะดับลมหายใจของมัน ถังซานก็ได้พูดว่าเจ้าควรแก่การได้รับความเคารพ เอาละครับก็จบไปแล้วนะครับ ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้นะครับ ถ้าหากถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วย เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ